ดวงตะวันในวันสุดท้าย ตอนที่ 5 ใจที่ไม่เคยยอมแพ้ เสียงนาฬิกาในห้องพักผู้ป่วยพิเศษของโรงพยาบาลดังติ๊กติ๊ก อย่างเนิบชา แพรนั่งอยู่ข้างเตียงตะวัน มือของเธอกุมมือเขาแน่น ดวงตาของเธอแม้จะคล้ำและแดง แต่ยังเปล่งประกายมั่นคง ตะวันนอนนิ่ง ใบหน้าซีดเซียวกว่าเมื่อวาน เขาไม่ได้พูดอะไรมากนักในช่วงเช้า เพราะแพทย์เพิ่งเปลี่ยนยาใหม่ให้เขาพักฟื้นจากการสะสมพิษในตับ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา อาการของเขาทรุดลงเร็วอย่างน่าตกใจ จากคนที่เคยเล่นกับปันได้ทั้งวัน กลายเป็นผู้ชายที่เหนื่อยแค่เพียงลุกจากเตียงไปเข้าห้องน้ำ และแพร ผู้หญิงที่ใครๆเคยบอกว่าอ่อนแอเกินกว่าจะอยู่คนเดียวได้ กลับกลายเป็นเสาหลักให้เขาพิง ไม่ร้องไห้ต่อหน้าเขา ไม่สั่นไหวเมื่อแพทย์พูดถึงภาวะแทรกซ้อน ไม่ลังเลที่จะทำทุกทางแม้ทางนั้นจะไร้ความหวัง แพร เหนื่อยไหม ตะวันถามเสียงเบา ดวงตาเขาแดงเล็กน้อย ริมฝีปากแห้งแตก แพรยิ้มให้เหนื่อยนิดหน่อย แต่ไม่มากเท่าตอนปันไม่ยอมกินข้าวหรอก ตะวันหัวเราะเบาๆ อย่าฝืนเลยนะ ถ้าจะร้องไห้ก็ร้อง เธอส่ายหน้า พี่ไม่ร้องหรอก เพราะยังมีอะไรต้องทำอีกเยอะ พี่จะร้องตอนที่พี่รู้ว่าทำดีที่สุดแล้วเท่านั้น เขามองเธอเงียบๆแววตาเต็มไปด้วยความรัก และความเจ็บปวดที่ไม่สามารถแบ่งเบาภาระของเธอได้ ผมขอโทษนะ ขอโทษเรื่องอะไร ขอโทษที่พี่ต้องมาเหนื่อยเพราะผม ทั้งที่ชีวิตพี่เหนื่อยมามากพอแล้ว เธอสบตาเขาแน่นิ่ง มือของเธอขยับไปลูบผมเขาช้าๆ รู้ไหมตะวัน พี่ไม่เคยรู้สึกว่าเหนื่อยเลย ถ้าการเหนื่อยของพี่คือการได้ดูแลใครสักคนที่รักพี่จริงๆ แต่ถ้าวันหนึ่ง อย่าพูดคำนั้น น้ำเสียงของเธอแข็งขึ้นเล็กน้อย นั่นคือเสียงของผู้หญิงที่ผ่านการพังทลายมาแล้ว และไม่ยอมให้ครั้งนี้มันเกิดขึ้นซ้ำโดยไม่มีศักดิ์ศรี ไม่ใช่แค่ดูแล แต่ต้องสู้ คืนนั้น หลังจากที่แพทย์บอกว่าโรคของตะวันเข้าสู่ระยะลุกลามเร็วและแนะนำให้เริ่มพิจารณาด้านการดูแลแบบประคับประคอง แพรกลับไปที่บ้านเงียบๆ เธอเปิดคอมพิวเตอร์ หาข้อมูลจากเว็บต่างประเทศ ติดต่อคลินิกเฉพาะทาง เริ่มกรอกเอกสารขอส่งตัวไปรักษาต่างประเทศ แม้ค่าใช้จ่ายจะสูงลิบ เธอยอมขายรถที่มีอยู่คันเดียว กู้เงินจากกองทุนต่างๆ และยอมติดต่ออดีตสามีคนที่เคยทิ้งเธอกับลูกไปอย่างไม่เหลียวแลเพื่อขอเบิกค่ารักษาพยาบาลในฐานะพ่อของลูกเธอ ถ้าไม่ใช่เพื่อลูก ฉันคงไม่โทรมา เสียงเธอในปลายสายสั่นแต่ไม่ใช่เพราะกลัว หากเพราะอดกลั้น แต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่ลูก มันคือคนที่รักลูกฉัน รักฉัน และไม่เคยทิ้งเราแม้แต่วันเดียว ฉันไม่ขอร้องนะ แต่ถ้านายยังมีจิตสำนึกอะไรอยู่บ้าง ช่วยเหลือก็แค่นั้น เธอวางสายโดยไม่รอคำตอบ หัวใจที่เลือกแล้ว แพรไม่รู้ว่าปาฏิหาริย์มีอยู่จริงไหม แต่เธอรู้ว่า เธอเลือกตะวันแล้ว เลือกด้วยหัวใจ ไม่ใช่เพราะสงสาร ไม่ใช่เพราะขาดคนดูแล แต่เพราะเขาคือคนเดียวในชีวิตที่ทำให้เธอรู้ว่า เธอมีค่ามากพอที่จะถูกรัก โดยไม่ต้องพยายามเป็นใครอื่น แม้แววตาเขาจะโรยแรงลงทุกวัน แม้มือของเขาจะเย็นกว่าที่เคย แม้คำพูดของแพทย์จะบอกว่าเหลือเวลาไม่มาก แต่เธอก็ยังคงเป็นแพรหญิงสาวผู้ไม่เคยยอมให้โชคชะตาพรากความรักไป โดยไม่สู้จนสุดแรง คืนฝนตกและดอกไม้ริมหน้าต่างค่ำวันหนึ่ง ฝนตกหนัก แพรกำลังจัดดอกไม้ใส่แจกันในห้องพักของตะวัน เธอเลือกดอกเดซี่สีขาวเพราะเขาเคยบอกว่า มันเหมือนรอยยิ้มของเธอ ตะวันตื่นขึ้นมามองเธอจากเตียง ริมฝีปากแย้มยิ้มอ่อน รู้ไหม ถ้าชาติหน้ามีจริง ผมอยากเกิดเป็นคนธรรมดา แล้วมาเจอพี่ในวันธรรมดา เธอเดินเข้าไปหอมหน้าผากเขาเบาๆไม่ต้องรอชาติหน้า ถ้านายยังหาย พี่ก็ยังอยู่ตรงนี้ในทุกๆวันธรรมดา และแม้เวลาจะสั้นเพียงใด แต่สำหรับแพรเธอไม่เคยนับวันนับคืน เธอนับเพียงหัวใจที่ได้ให้ไปเต็มร้อย โดยไม่มีวันเสียใจ เพราะเธอเชื่อว่าความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การอยู่ด้วยกันไปจนตาย แต่คือการได้รักกันอย่างหมดใจ ก่อนที่ใครคนหนึ่งจะต้องไป สุดท้ายแล้ว ชีวิตของเขาทั้งสองคนจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในตอนจบของดวงตะวันในวันสุดท้าย